โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรงรายงานล่าสุดจาก UNEP เตือนว่าโลกอาจล้มเหลวในการจำกัดอุณหภูมิโลกไว้ที่ 1.5 องศาเซลเซียสหรือต่ำกว่า 2 องศาเซลเซียสซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของความตกลงปารีสแต่ที่น่ากังวลคือความพยายามของประเทศต่างๆยังไม่เพียงพอแม้จะมีการปรับปรุงตัวเลขคาดการณ์อุณหภูมิโลกให้ดีขึ้นแต่สาเหตุหลักมาจากปัจจัยทางเทคนิคและการเมืองทำให้ภาพรวมยังคงน่ากังวลอย่างยิ่ง แต่ทำไมเราถึงต้องกังวลการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเพียงครึ่งองศา อาจส่งผลกระทบร้ายแรงต่อชีวิตของผู้คนหลายสิบล้านคนรวมถึงภัยแล้งน้ำท่วมและการล่มสลายของระบบนิเวศขนาดใหญ่ดังที่แอนโอฮอฟหัวหน้าคณะผู้จัดทำรายงานกล่าวว่าทุกเศษเสี้ยวขององศามีความหมายและทุกเสี้ยวที่เราปล่อยให้หลุดมืออาจหมายถึงจุดเปลี่ยนที่ไม่อาจย้อนกลับได้ของโลกใบนี้ ช่องว่างแห่งความมุ่งมั่นและการลงมือทำรายงานได้ชี้ให้เห็นถึงอุปสรรค2ประการที่สำคัญคือช่องว่างแห่งความมุ่งมั่นและช่องว่างแห่งการลงมือทำซึ่งเป็นวงจรเชิงลบที่ซ้ำเติมกันความมุ่งมั่นที่ต่ำนำไปสู่การลงมือทำที่อ่อนแอและความล้มเหลวในการลงมือทำก็บั่นทอนแรงจูงใจในการตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้น บทบาทของกลุ่ม G20 กลุ่มประเทศ G20 มีบทบาทสำคัญต่อความสำเร็จ หรือความล้มเหลวของความตกลงปารีสเนื่องจากเป็นผู้รับผิดชอบการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั่วโลกถึง 77% แต่รายงานนี้ชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวในการเป็นผู้นำของกลุ่มประเทศดังกล่าวอย่างชัดเจน ทั้งในเรื่องความมุ่งมั่นและการดำเนินการ แสงสว่างปลายอุโมงค์แม้ภาพรวมจะน่าผิดหวังแต่ยังมีความหวังและความเป็นไปได้ในการแก้ไขปัญหาดังที่เออร์เนเซนกล่าวว่าแต่มันยังคงเป็นไปได้แค่ต้องทำทันทีทางออกที่ได้รับการพิสูจน์แล้วมีอยู่จริงเช่นการเติบโตของพลังงานหมุนเวียนและการจัดการก๊าซมีเทนอย่างจริงจัง คำถามที่ควรถามตัวเองหากโลกต้องการบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้สำหรับปี 2030 กลุ่มประเทศผู้นำจะต้องยกระดับความมุ่งมั่นและเปลี่ยนคำสัญญาให้เป็นการลงมือทำอย่างจริงจังหรือไม่และคุณคิดว่าประเทศของคุณกำลังทำอะไรเพื่อช่วยลดโลกร้อนในขณะนี้